ผมนายทรงพร ยองใยนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ในแนวนโยบายของธนาคาร ธกส. เรามีนโยบายในการที่จะดูแลเกษตรกร และก็ดูแลโลกของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าด้วยภาวะโลกร้อนหรือโลกเดือดนั้นเนี่ย ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสภาพของภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง น้ำท่วมฝนแล้งอย่างสุดขั้วนะครับ มันก็มาจากการที่เรานั้นได้ทำลายสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อม นั้นในแนวนโยบายของธนาคารของ ธกส. ในการเป็นแกนกลางการเกษตรนั้นเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะผลักดันและก็ส่งเสริมให้ลูกค้าของเราหรือเกษตรกรโดยทั่วไป ได้ประกอบอาชีพการเกษตร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายโลก หรือเรียกว่ารักโลก จึงได้เกิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การผลิตและลดภาวะโลกร้อนจากการทำนานะครับ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปีบัญชี 2567 ซึ่งฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกของเรานะครับ ได้จัดโครงการปีนี้เป็นปีที่ 2 ปีที่แล้วเมื่อปี 2566 เราจัดที่สุพรรณบุรี เป็นโครงการนำร่องนะครับ ปีนี้ก็เป็นการขยายผลมาในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมและก็จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แต่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ยังคงดำเนินการอยู่ ซึ่งเป้าหมายนะครับ เราจะรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้จำนวน 150 ท่าน แล้ว ธกส. ก็จะสนับสนุนและส่งเสริมทั้งองค์ความรู้นะ ทั้งงบประมาณในการที่จะไป support ในโครงการนี้ ถามว่าโครงการนี้ดีอย่างไรนะครับ โครงการนี้แน่นอนครับ ไม่ทำลายโลกนะครับ ลดภาวะโลกร้อน ด้วยนวัตกรรม 4 ป นะครับ นวัตกรรม 4 ป คืออะไรนะครับ 4 ป ก็ประกอบไปด้วย 1 ป ปรับพื้นที่การทำนานะครับ เกษตรกรโดยทั่วไปนั้นเนี่ยนะครับ ในหลายพื้นที่มีปัญหาเรื่องของพื้นที่การทำนาที่ไม่ราบเรียบเสมอกันนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับการใช้น้ำมาก ใช้น้ำน้อย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะพูดใน ป ที่ 2 เพราะฉะนั้น 4 ป ป แรกก็คือการปรับพื้นที่ให้เสมอราบเรียบนะครับ ป ที่ 2 ก็คือการเรียกว่าเปียกสลับแห้งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยไม่ต้องการน้ำมากตลอดเวลา การที่มีน้ำมากแช่ขังในบริเวณพื้นนานั้นเนี่ยจะทำให้เกิดก๊าซมีเทน ก๊าซมีเทนอันตรายมากๆสำหรับโลก ป ตัวที่ 3 ก็คือการให้ปุ๋ยที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ของดิน เพราะฉะนั้นเกษตรกรเราทำนานั้นเนี่ยมีทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ แต่ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไป ก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อข้าว แต่เป็นผลเสียด้วยซ้ำไป คือทำให้ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้น ส่วน ป สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหา PM 2.5 นะครับ ที่สร้างผลกระทบทั้งสุขภาพนะทั้งโลกร้อนขึ้นด้วย นั่นก็คือการปลอดการเผานะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโดยพื้นที่การทำนาโดยทั่วไป หลังจากมีการเก็บเกี่ยวแล้วเกษตรกรก็จะมีข่าวการเผาตอซังฟางข้าวในบริเวณพื้นที่นาเพราะฉะนั้นเราจะรณรงค์ให้ปลอดการเผาเพื่อลด PM 2.5 ทีนี้ในโครงการนี้จากนวัตกรรม 4 ปเนี่ยจะส่งผลทำให้ เกิด 3 เพิ่มและ 3 ลด นะนั่นหมายถึงว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ 3 เพิ่มคืออะไรครับก็คือเพิ่มรายได้ นะผลผลิตต่อไร่จะเพิ่มขึ้นนะครับ 2 เพิ่มคุณภาพ ของข้าวเป็นข้าวที่มี คุณภาพที่ดีนะเป็นที่ต้องการของตลาดจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้วิทยาการนวัตกรรมเหล่านี้นะครับคุณภาพข้าวมันตั้งแต่การที่เราเพาะปลูกตั้งแต่การ หว่านนะครับ การคัดเลือกพันธุ์ต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ ข้าวนั้นมีคุณภาพมากขึ้นนะเพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพเพิ่มผลผลิต ต่อไร่ นะซึ่งมันก็สัมพันธ์กับตัวเพิ่มรายได้ ส่วน3ลดนี่ก็คือเป็นการลดต้นทุน นะครับลดการใช้น้ำนะครับที่สำคัญคือลดการใช้น้ำเพราะปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรที่ทำนานั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำโครงการนี้เพื่อให้การใช้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับลดต้นทุนลดการใช้น้ำนะครับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ธนาคารมีการสนับสนุนทั้งองค์ความรู้สนับสนุนทั้งงบประมาณ นะ support งบประมาณเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรทำตามมาตรการ 4 ป.ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้มีการเรียนเชิญเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับจากจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรสงครามนะครับประมาณ110 ท่านนะครับแต่ยังมีอีกแหล่งหนึ่งคือที่สุพรรณบุรีนะครับในสัปดาห์หน้าเราก็จะไปทำที่สุพรรณบุรีอีก40ท่านรวมเป็น150ท่านธกส.ก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยลดภาวะโลกร้อนและช่วยทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
120 คนรวมกันนะครับ